มันแซ่บ
ข้าวคั่วเน้นๆข้าวปลาร้าแซบนัว
เอ้ยไม่ แซกกี้แซกมาโซยหรือยัง
แจ็คมาโจย
เน่มาโซย
สวัสดีครับ
เออ
แซกมาโซย
เหมือนเฮข
อ่ะเน่ สวัสดีครับ
นี่อะไร
มีมิก
เน่เน่มาโซย
ผลไม้มิกคุกเกลือ
อบแห้งเหรอ
จำอ่ะดิ เอา
แรงมาก
ไม่มีมารยาท เน่ตีเข้าไปทีหนึ่งทุกคน
ทันช็อตเมื่อกี้บ้าง
ใครทาน
หน้าสั่นเลยอ่ะ
แล้ว มุมได้เต็มเลย
ไม่เขานึกว่าของเข้าไงนึกว่าพ่อเจ้าเข้าก็เลยแบบ
เจ้าเข้า
ไล่ผีไล่ผี
โมเน่
แต่เดี๋ยวเราจะขอโทษพ่อก่อนค่ะบิ๊ก
อ่ะโมเน่ท
มานี่มา
เออเดี๋ยวเราขอโทษพ่อก่อนจุ๊บพ่อทีหนึ่งก่อน
ำว่า
จุ๊บพ่อทีหนึ่งก่อนพ่อแม่ไม่เคยตีพ่อเลยนะ
ใส่เอฟเฟกต์
สลัด
แม่ไม่จุ๊บพ่อเลย พ่อจำพ่อไม่ได้อุ้ย
FC ถามว่าใครใส่เอฟเฟกต์
เดี๋ยวนะอันนี้กินได้นี่นะ
เดี๋ยวชิมให้ก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่า
อันนี้กินได้นี่นะ เธอ 11,000 คนซื้อได้ทุกคนคนละหนึ่งกระปุก คือมันแซ่บมากมันตื่นมันฟื้นสมองไบเธออยากกินของแซ่บๆความปลาร้าเอ่ยมีกี่รสชาติขอรสชาติก่อนขอรสชาติก่อน
มี